ไพ่ชุดเล็กหรือไพ่ชุดรอง จำนวน ห้าสิบหก ใบ Minor Arcana ในที่นี้จะกล่าวถึงไพ่จำนวน สี่สิบ ใบโดยตัดไพ่บุคคลออก โดยแบ่งเป็นไพ่ไม้เท้าหรือไพ่คทาจำนวน สิบ ใบ ไพ่เหรียญจำนวน สิบ ใบ ไพ่ดาบจำนวน สิบ ใบ ไพ่ถ้วยจำนวน สิบ ใบ ของชุด Rider Waite Tarot Pentacles ไพ่เหรียญ เปรียบได้กับธาตุดิน ได้แก่ ราศีพฤษภ กัน มังกร เป็นลักษณะของฐานะทางการเงิน หลักทรัพย์ การค้าขาย การลงทุน ความร่ำรวย เศรษฐกิจ การหมุนเวียนทางการเงิน Eight of Pentacles ไพ่แปดเหรียญ ความหมายทางการศึกษา ฉลาด สติปัญญาดี มีพรสวรรค์ ความหมายทางการงาน มีความรอบรู้ มีความสามารถ มีความเชี่ยวชาญ มีความคล่องตัว การศึกษาหรืออาชีพที่เหมาะสม การศึกษาหรืออาชีพ ครีเอทีฟ การสร้างสรรค์ สถาปนิก การสร้างสื่อ โฆษณา วิทยาศาสตร์ แพทย์ ความหมายทางการเงิน ได้เงินจากความสามารถ ความขยัน ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง